ค่าลูกเต้าคนใดหู้ซือกว่าหาอย่างกบับบขึ้นบุเกินหาอย่างกบับบงอกบุงเงยข่าพระเจ้าอยากให้ทุกคนได้เบิงนิทานเหลืองนี่ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องในทานผู้สมที่หักทุกทุกคนบูฮานลาวเฮาเพิ่นเคยกาวไห้บอกกาวเป็นพญาซึ่งมีมาแต่ยา้าย่เดิมเข้าเพิ่นว่าพระคุณของพ่อเฮานั่นนักทอภูเขาก้าพระคุณของแม่เฮานั่นเทียบเท่าฝ้าขวมแผ่นดินพี่น้องเอ๋ยสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องในทานผู้สมที่หากทุกทุกคนมีหลายคนถามหาคิดทอดคิดถึงเส้นเดียวกันแล้วมื้อนี้ค้าพระเจ้าเองก็มีนิทานสนใจม้วนๆอยากนํำเอามาเราสุพอ สุเมสุพีสุน้คงได้ครับเบิงครับสมเป็นนิทานสนใจของเราเฮาเึิงนิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่ว่ามีซื่อเสียงโด่งดังมาแต่หลายยุคหลายสมัยและก็มีซื่อเสียงโด่งดังมาต่กี้จนถึงปัจจุบันนิทานเรื่องนี้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างน่าศึกษาน่าค้นหาและนิทานเรื่องนี้แฝงด้วยข้อคิดดีๆและก็มีหลายคนที่อาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยได้ฟังแล้วก็อาจจะหูประวัติความเป็นมาของนิทานเรื่องนี้ว่านิทานเรื่องนี้มีประวัติความเป็นมาขึ้นเน่วใดแล้วก็มีหลายคน ที่ยังบ่เคยได้ยินบ่เคยได้ฟังและอาจจะอยากฟังว่านิทานเหื่องนี่มีประวัติความเป็นมาแนวใดถ้าลูกเต้าคนใดที่ว่าฮู้ซึกว่าหาอย่างกับบขคืนบ่เกินหาอย่างกับบ่งอกบ่เงยข้าพระเจ้าอยากให้ลูกทุกคนได้เบิงนิทานเหลืองนี่นิทานเหลืองเก้าอุดเก้าเยื่อนหากสิได้ทนคำ แต่ก่อนยังมีครอบครัวหนึ่งซึ่งมีลูกสายอยู่สามคนแต่ละคนก็พากันสร้างครอบครัวหมดแล้วมีเมื่อหนึ่งแม่ได้เอื้นลูกสายทั้งสามคนมาพบแล้วแม่ค็ได้เบ้าต่อลูกสายทั้งสามคนว่าลูกเอ้ยให้พวกลูกหักแพงกันไวสามัคคีกันเดอ้อและเมื่อเวลาแม่ตายไป ให้พวกลูกจงเอาแม่ไปฝั่งว้โน้นภูสูงพุ่นเดอและอยู่ต่อมาโบดุลแม่ก็ได้ตายแล้วพวกลูกทั้งสาก็พากันเกี่ยมเอาแม่ไปฝั่งไ้โน้นภูสูงแต่อ้ายกบโบอยากไปจึงตัวว่าโบสบายจึงปล่อยให้น้องทั้งสองและเมียของพวกเขา หามเอาซุปแมรุงเหอนไปพอไปหดเคิงทางอ้ายปู่ที่โสงและเมียของลา้ากลัวตัวว่าจิบท่องไปน้ำโบได้จึงปล่อยให้น้องซ้ายลาและเมียของลา้าพากันหามเอาซุปแมรเดินทางโตไปจุนหดถึงภูสูง เมื่อฝังซุปแม่แล้วซ้ายล่าและเมียก็เฝ้ากลับมาเฮือนพอมาหอดเฮือนเห็นแต่เฮือนเปลี่ยนเป่เปาเข่าของในเฮือนก็ถือพวกอ้ายทั้งสองเอาไปจุดมดพวกเขาอ้างว่าป็นเครื่องมูลนมรดกที่เม่มอบให้และในนั้นสิ่งที่ยังเหลือก็คือไก่เม่ฟักอยู่ตัวเดียว ซ้ายลาและเมียพากันเลี้ยงไก่เมฟักตูนั่นด้วยความถนอมเพราะเป็นสิ่งเดียวที่เมยังเหลือไว้ให้หลายมือต่อมาไก่เมฝากตูนั่นก็เบาะลูกอ่อนมาและได้ลูกอยู่เจดตูซ้ายลาและเมียพากันแพงไก่เ่านั่นหลาย อยู่โตม้ามีมือหนึ่งมีคูบาองค์หนึ่งมาเวผักเสาในเหอนสายล่าและเมียโบมีอาหารที่จะให้เพื้นสันเพนจึงพากันข่าไกเมีตัวนั่นแล้วแตงครัวกินให้คูบาองค์นั่นสัน ในขณะทีซ้ายหลากำลังจัดแจงแตงอยู่หัวกินนั่นไก่น้อยทั้งเจตัตได้กระโดดเข้ากองไฟตายไปพร้อมกับแม่ของมันซ้ายหลาและเมียได้แต่สงสารพวกมันพอตกยามค่ำม,มาผู้บ่าองค์นั่นได้ขอนอนเหือน,น้ำซ้ายหลา สายล่าก็บขินจึงได้จัดบนนอนในเหือนให้ครูบานอนส่วนสายล่าและเมียก็พากันออกมานอนอยู่ข้างนอกก่อนเข้านอนครูบาได้สั่งไว้ว่าถ้ามีอย่างเกิดขึ้นโกโบให้เข้าไปเบิงเฮาเด็ดขาดเนอพอนอนไปได้บึดหนึ่งเหือนก็กลวย ข้าสายลาสวาัสด่นแล้วอยากจะเข้าไปในเฮือนแต่โกอุดกันพวผููบาได้สั่งไวโบให้เข้าไปยู่มาพอหอดขอนสิแจ้งเฮือนโกกลัวอีกเธอนี่ปรกากว่วาแหงกลัวเธอที่ผ่านมา สายลา่ายืนกัดแขว่วยางหวนไปหวนมาแต่โกโบเข้าไปลาวได้แต่อุดกัน้นจุนหอดหุงเศร้าพอตื่นเศร้ามาซ้ายล่าและเมียก็พากันเข้าไปซองเบิงในห้องที่คู่บ่านอนก็เห็นผ้าหุ่มหอคู่บ่าอง์นั่น สายลาและเมียขิดว่าคูบาอ,องค์นั่นตายแล้วจึงพากันหื้อผ่าออกเบิงโพเตื้อผ่าออกหางกายของคูบาอ,องค์นั่นได้กายเปิ่นทนคำมดทั้งตูสายลาและเมียต่างก็พากันดีใจหลาย เมื่อได้คําแล้วพวกเขาก็พากันเอาไปจับจายขายกิ่นซื้อเครื่องเฮือนและสร้างเฮือนหลังไม่พวกเขาหังนี้เป็นดีดีขึ้นกลัวไอ้ทั้งสองคนนั่น เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องนะทานผู้สมที่หกักทุกทุกคนข้าพระเจ้าเองบางว่านิทานสนใจเรื่องนี้คงไปเป็นคติีเตือนใจให้แกกับหลายคนในการดำรงชีวิตถ้าลูกเต้าผู้ใดหู้ได้บุญในคุณของพ่อของแม่คุณพระคุณเจ้าก็จะหักสมพรกษาคุ้มครองและครอบครัวนั้นก็จะมีตะวามเจริญหงเหงองถ้าทานผู้ชมข้าวมาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมชร์และแบ่งปันป่นคนที่ทานหากักขอให้ทุกคนจงมีความสุขกับทุกๆวันและขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีที่สุดขอข,อขอบใจหลายๆ